เยเก พ่ออยากรู้แกลาออกทำไมฮะ
ก็ลาออกไงคะ ตรงตัว พ่อไม่เห็นต้องถามเกรซซ้ำเลย
แกจะลาออกไม่ได้นะ พ่อยังใช้หนี้ตะวันไม่หมดเลย
แน่ใจนะคะว่ายังใช้ไม่หมด
แก แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง นี่แกจะหาว่าฉันโกหกเหรอฮะ
แล้วโกหกไหมล่ะคะ คุณตะวันเขาบอกเกรซหมดแล้วค่ะว่าเขายกหนี้ให้พ่อ ทำไมพ่อไม่บอกเกรซอะ
ก็ พ่อพ่ออยากให้ แกทำงานกับตะวันน่ะ งานดีๆแบบนี้มันหายาก ป่านเนี้ยตะวันคงจะโกรธมากแน่ๆเลยแกลาออกแบบเนี้ย
ผมไม่โกรธหรอกครับ ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้คุณลาออก พูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ย
ขอบใจตะวันมากนะที่ไปโกรธลูกสาวอา อืมถ้างั้นก็อยู่คุยกันไปนะคงจะมีเรื่องคุยกันมากล่ะ
พ่อจะไปไหนอะ
พ่อก็มีที่ไปแล้วกันนะ เอาไปนะตะวัน
ครับ
เดี๋ยวสิคะ คุณพ่อ
ผมมารับคุณกลับไปทำงานนะ ไปเปลี่ยนชุดไป
ไม่ค่ะ ฉันลาออกแล้วแล้วฉันก็จะไม่เปลี่ยนใจ คุณจะทำอะไรอะ
ทีนี้ก็เปียกหมดแล้ว ไปเปลี่ยนชุดไป
ใช่
ไปสิ
ใช่
โอ้ยะโอ้ย คุณ ออกสิ ไป ได้
ใกล้เธอเท่าไร มันยิ่งจะทำให้ฉันยิ่งผูกพัน ข้ามไปแล้วเส้นทางที่ฉันไม่ควรจะไป รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่กันเลยจะห้ามมันอย่างไร ยิ่งฝืนก็ยิ่งทำไม่ไหว ก็รู้ว่าไม่ควรแต่รัก
BUGABOOINTER